อ่ะนี่ของเล็กๆน้อยๆจากนายกนี่ ต้องดูแลสุขภาพกันนะ นายกอู้หุ้ยอู้ใหญ่ละ เงิน ค่าส่วนเด็กเล็กนะ
อาหารกลางวัน
อาหารกลางวันนะ
เดือนกรกฎาคมคนละสี่ร้อย
ตก คนละสี่ร้อยบาทนะครับเล็กๆน้อยๆที่ลูกมาไปโรงเรียนเพื่อก้าหัวยี่สิบบาทรัฐบาล พอไปเรียนก็ถึงสี่ร้อยบาท
ไอ้น้องคนนี้ค่ะอ๋องั้นถือกระเป๋าเอาลูกอ่ะถือกระเป๋าเอาเนาะ
เอ้ยเลยกันนะ
อ่า
เลยกันนะ
กระเป๋าลูก
เอ้ยเลยกันนะ
อันนี้ทุกคนเลยเหรอจ๊ะ
อันนี้เป็นเป็น
ฟ้าทลายโจร
อันนี้เป็นฟ้าทลายโจรนะคะบะบะสบายบะต้องกินนะคะ ถ้ามีไข้มีอย่างแล้วก็กินนะคะ
วันนี้เอาความรู้เรื่องการอบสมุนไพรนะ แล้วเอาฟ้าทะลายโจรมือตัวเอง แล้วของเล็กๆน้อยๆเอากล้วยมามอบด้วย เอา มอบสตัง ค่าอาหาร จากวันอ่อนนี่นะ วันละสามบาทเนี่ย คนหอมือละสี่ร้อย
พอดีวันนี้คณะผู้บริหารนะคะนำโดยท่าน นายกมานพ ยะเขียวและก็ท่านรองปริษัทธรรมรักษ์นะคะมาเยี่ยมผู้ปกครองเนาะของกลุ่มเด็กเล็กหมู่สองแล้วก็มามอบเงินค่าอาหารกลางวันของเดือนกรกฎาคมนะคะซึ่งเดือนกรกฎาคมเนี่ย ปกติแล้วค่าอาหารกลางวันวันละยี่สิบบาทเนาะที่เราต้องทำถ้าเปิดการเรียนการสอนนะคะ มีทั้งหมดยี่สิบวันก็เลยยี่สิบคูณยี่สิบก็เป็นสี่ร้อยบาทนะคะวันนี้มามอบให้ แล้วก็ทางคุณครูก็จะมีนมนะคะและรวมถึงใบงานให้กับผู้ปกครองเนาะในช่วงที่ละอ่อนได้หยุดการเรียนการสอนนะคะ และกับความห่วงใยจากท่านนายกมานพ ยะเขียวนะคะก็จะมีฟ้าทะลายโจรแล้วก็ สูตรสมุนไพรที่เราจะต้องอบกันเนาะเพื่อรณรงค์ให้ผู้ปกครองนะคะแล้วก็ละอ่อนเนี่ยได้ปลูกยาสมุนไพรแล้วก็ ใช้ยาสมุนไพรในการสูดดมเพื่อป้องกันโรคโควิดนะคะ